ไม่ต้องอ่านข่าวแล้วมั้งรู้เรื่องแล้วเนี่ย
จริงเหรอ งั้นคุณอ่านแทนไหม
ไม่เอา
<laughs> ทำเอาขาเผือกจับตารัวๆเลยนะคะหลังจากที่มีเพจดังออกมาเม้าแรงเลยค่ะว่ามีนางเอกชื่อดังแย่งสามีชาวบ้านภรรยาเพิ่งคลอดลูกได้เดือนเดียว โดยคำใบ้ที่ออกมาก็บอกว่าเป็นนางเอกดังมากพูดชื่อหลายคนจะต้องรู้จักอยู่วงการบันเทิงมาแล้ว 20 ปีมีรางวัลทางการแสดงจากหลายเวทีการันตีอีกเพียบและผลงานผ่านมามากมายทั้งเล่นละครเป็นพิธีกรนางแบบพรีเซนเตอร์โฆษณาเป็นนางเอก MV หลายเพลงเรียกว่าทำแทบทุกอย่างในวงการบันเทิงแล้วค่ะ
ด้านพิธีกรชื่อดังนะครับคุณมดดำเองก็ได้หลุดคำใบ้เพิ่มเติมในรายการ บอกว่านางเอกดังคนนี้เนี่ยแอบไปสานสัมพันธ์กับสามีชาวบ้านตั้งแต่ภรรยาเขาเนี่ยตั้งท้องลูกคนที่2โดยฝ่ายชายมักจะอ้างว่าไปทำงานหรือไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนอยู่เป็นประจำ แรกๆเนี่ยก็ปกติ หลังๆมาภรรยาเริ่มจับได้ว่าเวลาไปไหนสามีแล้วก็นางเอกคนนี้เนี่ยมักจะเช็คอินสถานที่เดียวกันตลอดเลยวันเวลาใกล้กันอีกพอภรรยาคลอดลูกออกมานะครับนางเอกดังก็ไปแสดงความยินดีผ่านทางฝ่ายชายจนภรรยาสงสัยแต่ฝั่งของผู้ชายเองก็บอกว่า ไม่มีอะไรและหลังจากที่คลอดลูกนะครับทางฝ่ายชายก็มาขอเลิกกับภรรยาเหตุผลเนี่ยเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ชอบขุดเรื่องเก่าๆมาพูดแล้วจังหวะนั้นเองนะครับนางเอกดังก็เข้าไปอยู่ในบ้านฝ่ายชายถ่ายรูปโชว์ว่าอยู่ในบ้านหลังนั้นทำให้ภรรยาเนี่ยก็เข้าใจว่าทำไมสามีถึงเลิกก็น่าจะเป็นเพราะว่าหลงนางเอกคนนี้นั่นเองครับ
ทั้งนี้นะคะคุณมดดำอีกหนึ่งเต้าข่าวของเรานะคะก็ยังหลุดมาอีกบอกว่าเท่าที่รู้มาหนุ่มคนนี้เนี่ยมีภรรยามาแล้ว3คนมีลูกมาแล้ว4คนด้วยกันส่วนฝ่ายนางเอกมดดำบอกว่าน่าจะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเจ้าตัวนี่แหละพูดไปเดี๋ยวจะโดนด่าโดยมดดำมีการถามทีมงานด้วยว่าเคยมารายการของเราหรือเปล่าทีมงานเองก็ตอบไปนะคะว่าเคยมาเมื่อประมาณปีที่แล้วค่ะ งานนี้ชาวเน็ตก็เดาไปต่างๆนานานะคะว่าเป็นใครจะใช่คนที่ทุกคนคิดไว้ในใจหรือเปล่าทั้งนี้ในโลกโซเชียลเองก็ยังมีการขยี้เพิ่มขึ้นนะคะมีข้อมูลว่า ช่วงที่สิ่งที่ทำให้ภรรยาเนี่ยโกรธเป็นเพราะว่าฝ่ายชายพาฝ่ายหญิงเข้าบ้าน นอกจากนี้ยังได้จับสังเกตว่าฝ่ายชายและนางเอกมีการใช้ของร่วมกันเช่นหมวกเสื้อและมากไปกว่านั้นคือมีการพูดถึงว่าฝ่ายชายและภรรยาได้ทำบันทึกข้อตกลงการเลิกกันและค่าเลี้ยงดูบุตรแล้วเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ